สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธนู ลัคนาธนูแล้วก็ราศีธนูนะคะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปนะคะประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ไปดูกันนะคะว่า สอง สัปดาห์นี้นะคะ เพื่อนๆชาวธนูจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ คุณได้ไพ่แปดไม้เท้านะคะ หกไม้เท้า สี่ไม้เท้า หกเหรียญ ห้าเหรียญนะคะ The Star แล้วก็ไพ่ The Death ไพ่สี่ดาบ ไพ่หกดาบค่ะ แล้วก็ไพ่สิบดาบ ใต้สำรับของเรานะคะ ก็จะเป็นราชินีดาบเช่นกันค่ะ เอาเป็นว่ามีความแข็งแกร่งมากๆนะคะ เพื่อนๆราศีธนูนะคะ สำหรับสองสัปดาห์นี้นะคะ คุณได้ไพ่ราชินีดาบนั่นหมายความว่า สองสัปดาห์นี้ไม่ว่าคุณจะต้องเจอกับอะไรที่มันหนักๆนะคะ ก็แล้วแต่คุณสามารถผ่านมันไปได้ คุณเข้มแข็ง คุณแข็งแกร่ง คุณสตรอง ทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ของคนอื่น แต่สำหรับเพื่อนๆชาวธนูนั้นบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ เรื่องเล็กจัดการได้ทุกๆปัญหาจริงๆ อะไรก็ไม่หวั่นเพราะคุณสตรองจริงนะคะ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณสามารถที่จะเป็นผู้นำได้ใน เอ่อ เขาเรียกว่าอยู่ในสภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆ ในช่วงสองสัปดาห์นี้ คือ อ่า ในเรื่องของความเป็นผู้นำเนี่ย หรือความสตรองอะไรต่างๆเนี่ย คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องโห สตรอง เข้มแข็ง เจอกับอุปสรรคตลอดเวลา ไม่ใช่นะ เพียงแต่ว่าในช่วงสองสัปดาห์เนี่ย มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้คุณจะต้อง มีความมั่นใจในตัวเองมากๆนะคะ มั่นใจในตัวเอง กล้าคิด กล้าตัดสินใจ แล้วก็มองทุกเรื่อง ทุกอุปสรรคให้เป็นเรื่องเล็กๆ คุณคือคนนั้นนะ ในสองสัปดาห์นี้นะ โอเคค่ะ เพราะอะไรคุณถึงต้องเป็นคนนี้นะคะ เพราะว่าแปดไม้เท้าเนี่ย ในช่วงจังหวะสองสัปดาห์นี้ คุณจะมีงานเข้ามาเยอะแยะมากมายไปหมดเลย จนบางทีเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณจะจัดการมันได้ไหม แต่สุดท้ายแล้ว เมื่อราชินีดาบขึ้นมา คุณก็สามารถที่จะจัดการมันได้ งานเข้ามาเยอะจริงๆนะ แปดไม้เนี่ยคือพุ่งเข้ามาหาคุณเลย โอ้โห หนึ่ง สอง สาม แล้วคุณจะต้องจัดระเบียบ คุณจะต้องเรียงลำดับ คุณจะต้องจัดวางตรงนั้น จัดการตรงนี้ เดี๋ยวมีงานตรงนู้นเข้ามา เดี๋ยวตรงนี้เข้ามา มันมาเยอะกว่า มันมาเยอะแบบผิดปกติ ในแบบที่คุณเคยทำอยู่เป็นประจำประจำ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องสตรองแล้วก็เข้มแข็งนะคะ จัดระเบียบดีๆ และในเรื่องหกไม้เท้ายังออกมาบอกว่า ถึงแม้ว่างานนี้จะเข้ามานะคะ เยอะแยะมากมายแค่ไหน แต่เพื่อนๆชาวธนูนั้นนะคะ ก็จะจัดการและก็บริหารนะคะ บริหารได้อย่างสำเร็จ จัดการได้ทุกอย่างเรียบร้อย และก็ราบรื่นค่ะ <laughs> ในเรื่องของสี่ไม้เท้าเนี่ยต้องบอกต้องบอกว่า อืม ใครที่นะคะ ใครที่ คบหากันมานานเนี่ยต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการแต่งงานการมั่นหมายด้วยนะ มีข่าวดีในเรื่องของการเริ่มต้นการใช้ชีวิต ชีวิตคู่ หรือใครที่รอคอยบุตรรอคอยลูกมานานการเติมเต็มเนี่ย เออถ้าได้ลูกสักคนนึงเนี่ย อุ๊ยชีวิตครอบครัวชีวิตรักเนี่ย ก็จะเติมเต็มก็จะเหมือนกับว่า ครบถ้วนสมบูรณ์แบบแบบนี้ค่ะ คุณก็จะได้นะ จริงๆถ้าคุณต้องการนะ ถ้าใครที่จะที่จะมีลูกนะ บอกได้เลยนะคะว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆ ที่คุณจะได้บุตรได้ลูกมาเติมเต็มคำว่าครอบครัวสมบูรณ์แบบ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ ในไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกถึงความสำเร็จ การเริ่มต้นอะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องของธุรกิจก็ได้อะไรก็ได้ มันจะเป็นอะไรที่เรียกว่ามีความมั่นคง แล้วก็ ในเรื่องของไพ่หกเหรียญนะคะ ออกมาบอกว่า ในช่วงเวลานี้นะคะ ใครที่ ใครที่เคยเป็นหนี้คุณ ใครที่เคยหยิบยืมเงินทองคุณไป คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินรับทองนั้นกลับคืนมาด้วย นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณเคยได้ช่วยเหลือใครบางคนไป ให้ใครได้หยิบยืมเงินทองไปในขณะที่ เขาคนนั้นนะคะกำลังตกทุกข์ได้ยาก หาแบบ คนที่จะเข้ามา support แล้ววันแล้วสถานการณ์ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ให้การช่วยเหลือนะคะ คนที่เขาติดขัดในเรื่องของการเงินการทองมาหยิบมายืมคุณเนี่ยที่คุณช่วยช่วยเหลือไปเนี่ย เชื่อว่าในสองสัปดาห์นี้นะคะ คุณจะได้รับการชดใช้คืนหนี้สินของคุณ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆชาวธนูคะในในช่วงนี้นะ เอาเป็นว่าการเงินการทองของคุณเนี่ยมันจะหลั่งไหลมาเทมาก็แล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมาจากหน้าที่การงาน หรือมาจากเงินอะไรก็แล้วแต่ที่คุณได้เคยสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ มันเกี่ยวกับการช่วยเหลือเกื้อกูลของคุณเมื่ออ่า เมื่อช่วงเวลาหรืออดีตที่ผ่านมา หรือก่อนหน้านี้ที่คุณได้เคยสั่งสมบุญมาทำบุญมาเนี่ย ต้องบอกว่าช่วงเวลาสองสัปดาห์นี้ คุณจะได้สิ่งดีๆที่คุณได้เคยทำนั้นนะคะ กลับคืนมาหาคุณค่ะ ในเรื่องของห้าเหรียญก็บอกแล้วนะ อันนี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของบริวารที่ก่อนหน้านี้ที่คุณเคยช่วยเหลือ อะไรที่คุณเคยช่วยเหลือไปเนี่ย เชื่อเถอะว่าเมื่อเขา ฟื้นตัวขึ้น เมื่อเขาได้รับผลกำไรนะคะ เขาก็จะคิดถึงคุณเป็นคนแรก คุณจะได้รับเงินรับทองของคุณกลับคืนมาแน่นอนค่ะ และในไพ่ The Star นะคะ เอ่อ เราต้องขอปิดไพ่ The Star นิดนึงนะ เพราะว่าช่วงนี้ YouTube ก็ค่อนข้างที่จะ ในเรื่องของรูปโป๊เปลือยอะไรแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ บางทีก็จะปิดกั้นการมองเห็น แล้วก็ไม่สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ได้ แล้วก็ขอปิดสักนิดนึงนะคะ ในเรื่องของไพ่ The Star เนี่ยบ่งบอกว่าใครที่ทำงานในด้านสื่อสารสื่อสารบันเทิงนะคะ สื่อโซเชียล นักร้องนักแสดง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเหมือนกับว่าเป็นการสร้างชื่อสร้างเสียงช่วงสองสัปดาห์นี้คุณจะมีชื่อเสียงนะในงานในงานของคุณ ใครที่มีผลงานออก YouTube ออกสื่อสารการสื่อสารโซเชียลต่างๆแบบนี้ค่ะ YouTube ก็ได้ TikTok ก็ได้ Facebook ก็ได้ ไอ จี ก็ได้นะคะ ทุกๆช่องทาง Twitter อะไรก็แล้วแต่นะคะ บอกได้เลยว่าช่วงจังหวะนี้ผลงานของคุณจะโดดเด่นเข้าตา คุณจะมีชื่อมีเสียง คือมันเหมือนกับว่าเป็นการต่อยอดอะเฮ้ยสองสัปดาห์นี้สมมติว่าคุณปรากฏมีชื่อเสียงขึ้นมาเนี่ย เอาเป็นว่ามันก็สามารถต่อต่อเอ่อเหมือนกับต่อยอดให้กับคุณในเดือนถัดๆไปในเดือนต่อๆไปด้วย เชื่อว่าเป็นสองสัปดาห์ที่จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยนะ มันมีงานเข้ามาเยอะแยะเลยมันเหนื่อย แต่ว่าคุณสามารถรับมือได้อะคุณเก่งอ่าคุณเก่งมากเลยนะคะ เพื่อนๆชาวธนู ไพ่เดทขึ้นมาทำไมไพ่เดทขึ้นมาบอกว่า มันคืออ่าจุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณด้วย ตรงนี้นะคะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณ คือถ้าใครไปบนบานศาลกล่าวเอาไว้นะคะ หรือว่าใครไปขอพรอะไรไว้ก็แล้วแต่นะคะ เอาเป็นว่า มีโอกาสก็ไป ถ้าคุณสำเร็จอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณแล้วเนี่ย ที่คุณได้ขอมานะ ไปอย่าลืมนะคะ ไปไปแก้บน ไปแก้บนหรือไปไหว้ไปขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย ใครที่ไปบนบานศาลเปล่า ปู่เวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณมาแล้วคุณก็ได้อะไรบางอย่างสมใจปรารถนาคุณเนี่ย คุณก็อย่าไปลืม คุณก็อย่าลืมท่านนะ ก็ไป ขอบคุณนะคะ ไปขอบคุณไปไหว้ไปสักการะบูชาท่านด้วยก็จะดีเหมือนกันค่ะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆชาวธนูเนี่ย ถ้าใครมีอันนี้คือสี่สี่ไม้เท้าแล้วก็สี่สี่แล้วก็สี่ดาบแล้วก็เลขสี่เลขสี่เนี่ยขึ้นมาตรงกันเลย เอ่อ ที่จริงอะเลขสี่เนี่ยมันก็มันก็เป็นเลขที่มันก็เป็นเลขที่ดีนะมันก็เป็นเลขที่ดีเอาเป็นว่ามันเหมือนมีความมั่นคงเกิดขึ้นแต่ถ้าสมมติว่าใครกำลังรู้สึก เหมือนติดอยู่กับอะไรอะ บางทีคุณเคยรู้สึกไหมว่าเฮ้ย อันนี้อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะ สมมติว่า คุณซื้อคุณซื้อลอตเตอรี่หรือคุณซื้อหวยอะอย่างเงี้ยพูดพูดตรงๆแล้วกัน อันนี้มันเป็นเรื่องสมมุตินะแต่มันอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้นะที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แต่การยกตัวอย่างตรงนี้เนี่ยมันมันเป็นการยกตัวอย่างที่ที่เห็นภาพชัด คุณซื้อหวยแบบ วันเนี้ยหวยออกไป คุณอ่าหวยออกอะไรไม่รู้ว่าสมมติว่าหวยออกมาเก้าศูนย์เจ็ดใช่ไหมแล้วบางทีคุณก็ซื้อเก้าศูนย์แปดไปอย่างเงี้ยคุณซื้อเก้าแปดหวยออกเก้าเก้าแบบเนี้ย เอ๊ะทำไมอ่ะทำไมมันเหลืออีกนิดเดียวเราติดอะไรเราติดวิบากกรรมอะไรทำไมเราถึง มันติดอะไรสักอย่างนึงมันเหลืออีกนิดเดียวเนี่ย เอ๊ะทำไมเราก็เราก็ว่ามันโอเคนะอะไรแบบนี้คือในสิ่งที่เราทำนะแม้แม้แต่ในเรื่องของงานก็เหมือนกันนะการรับงานมาหรือว่าอะไรมาที่มันการเงินการทองมันเข้ามาเนี่ยบางทีมันมีเรื่องผิดพลาดนิดนึงแทนที่จะได้โปรเจกต์ใหญ่แทนที่จะได้งานใหญ่หรือจะได้จำนวนเงินเท่านี้เอ๊ะแต่มันติดอะไรทำไมมันเหมือนมันมีอะไรที่มันแบบ แทนที่จะได้มากกว่านี้แต่มันก็ได้แบบ ไม่ได้ตามเป้าอะไรแบบนี้คือต้องบอกว่าใครติดอะไรไว้หรือเปล่า ลองดูนะใครติดอะไรไว้ก็ลองก็ลองไปเอ่อ ลองนึกดูแล้วก็ลองไป ไปแก้บนคุณบนไว้หรือเปล่าหรือคุณอธิษฐานอะไรไว้คุณสำเร็จอะไรแล้วไหมคุณลืมอะไรหรือเปล่าคุณก็ต้องไปเอ่อคุณก็ต้องไปขอขมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะหรือถ้าใครไม่ได้ติดบนบานศาลกล่าวอะไรไว้นะอันเนี้ยท่านออกมาปรากฏว่า ปรากฏให้คุณได้เห็นว่าใครที่กำลังติดอยู่ในสถานการณ์เหมือนกับ เอ่อเอ๊ะเราติดอะไรเนี่ยลองไปขอลองไปขอ ท้าวเวสสุวรรณ นะเพื่อนๆชาวธนูที่เข้ามาฟังคลิปนี้ลองไปขอดูนะคะไปขอพรจากท่านนะท่านอาจจะ ปลดล็อกอะไรบางอย่างให้คุณได้เห็นทางออกได้แบบให้คุณได้ลื่นไหลขึ้นอะในในทุกๆเรื่องในชีวิตของคุณที่คุณรู้สึกว่ามันติดอะ คือคนเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ติดในทุกๆเรื่องหรอกนะแต่คุณก็ต้องรู้ว่าเอ้ยคุณรู้สึกว่ามันติดเรื่องอะไร อ่าคุณรู้สึกว่ามันติดเรื่องอะไรแล้วคุณลองไปขอไปขอท่านนะคะขอให้คุณปลดล็อกจากเรื่องนี้เชื่อว่า อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะเชื่อว่าสิ่งดีๆเนี่ยความมหัศจรรย์เนี่ยมันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นกับคุณได้ลองดูนะคะ ในไพ่หก อ่า ไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญใช่ไหม สี่สี่หกหกแล้วรวมกัน สี่หกเป็นสิบ สี่กับหกก็เป็นสิบ แล้วเลขสิบเนี่ยคือเลขอะไรคะถ้ารวมกันที่เป็นสิบมันคือ มันคือสิบเหรียญนะ คือมันเหมือนกับว่า เพื่อนๆชาวธนูเนี่ยบางทีมันมันมีอะไรที่แคล้วคลาดอะไรติดนิดนึง ลองไปขอขมาดูนะคุณจะได้อะไรที่มันเต็มสิบจริงๆใช้เวลานิดนึงนะคะหกดาบเนี่ยมันเหมือนกับว่า คุณมาถูกทางแล้วนะตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ก็ได้ที่คุณ รู้สึกว่าทำแล้วเนี่ยเออมันก็ดีนะไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันดีนะแต่มันควรที่จะแบบ ได้เยอะกว่านี้ได้มากกว่านี้มันเหมือนมันติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันที่จริงแล้วเนี่ย คุณรู้สึกว่ามันควรจะไปเร็วกว่านี้ มันควรที่จะเติบโตมากกว่านี้ มันควรที่จะมีชื่อเสียงมากกว่านี้ เนี่ยใครที่อยู่ในวงการอะไรที่มันต้องมียอดวิว ที่จะต้องมียอด Subscribe อะไรก็แล้วแต่นะคะ ใน ผลงานของคุณน่ะ แต่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยงานเรามันก็ดีนะเว้ยเราก็ตั้งอกตั้งใจทำงานนะแต่ทำไมยอดวิวเรามันไม่มันไม่โอเคเลยมันติดอะไรสักอย่างหนึ่งทั้งๆที่จริงจริงๆคุณก็มีความพยายามแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณก็เหมือนกับเออรอดูเวลาสักหน่อยนึงมันอาจจะดีขึ้นกว่านี้ก็ได้แต่เวลานั้นมันก็มันก็เนิ่นนานมันมันมันเหมือนกับว่าเออมันอาจจะผ่านหกเดือนมาแล้วเกินหกเดือนมาแล้วแบบนี้ค่ะมันน่าจะมีเห็นผลงานอันเอ่อเรียกว่าเด่นชัดขึ้นมาได้แต่มันติดอะไรนี่แหละคือไพ่ชุดเนี้ยมันบอกเหมือนกับว่าติดอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นการบนบานศาลกล่าวหรือเปล่าหรือเป็นการที่บางทีเนี่ยเราลืมอะไรหรือเปล่าลองดูนะคะลองดูนะถ้าใครถ้าใครเชื่อทางด้านนี้ สายมูนิดนึงเนี่ยคุณไปคุณไปขอท้าวเวสนะเพราะว่านี่คือไพ่ท้าวเวสสุวรรณขึ้นมาชัดเจนนะคะอาจจะปลดล็อกคุณแบบโอ้โหกลายเป็นว่าพอคุณมาถูกทางคุณไปขอท่านให้ปลดล็อกอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า เขื่อนอะที่บางทีเนี่ยมัน ปิดเอาไว้ครึ่งหนึ่งน้ำ เวลามันเราดึงขึ้นมันก็เหมือนเขื่อนแตกที่แบบน้ำมันก็ทะลักเข้ามาแต่อันนี้หมายหมายความว่าทั้งเรื่องการงานการเงินหรือความรักอะไรก็แล้วแต่ที่คุณติดอยู่ในตอนนี้มันก็จะราบรื่นมันก็จะดีจริงๆนะคุณเข้ามาฟังคลิปนี้นะ มันไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญคุณดูสี่สี่สี่หกหกขึ้นมาเนี่ยหกหกขึ้นมานะคะ อืม แล้วอันนี้ก็เป็นเลขหกด้วย ไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญนะหกหกตัวเลย แล้วยังเป็นสี่สี่ด้วย <laughs> รู้สึกเหมือนทึ่งอะรู้สึกเหมือนทึ่งอะไรบางอย่างแต่เลขห้าเนี่ยมันอาจจะเป็นเลขที่บางทีเนี่ยมันเกิดการไม่ลงตัวเพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ลงตัวอะไรที่มันติดขัดตรงนี้ค่ะลองไปแก้ตรงนี้นะอ่าแล้วก็ไพ่สิบดาบเนี่ยออกมาบอกว่า ในสองสัปดาห์นี้ โอเคทุกอย่างนะคือดีหมดแต่สิบดาบนี้คือมันเหมือนกับปัญหามันเหมือนอุปสรรคของคุณอะไรที่คุณรู้สึกมันติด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 มาเนี่ยติดติดมาเยอะแยะเลยเนี่ย เอ่อถ้าคุณได้ปลดล็อกตรงนี้นะ อันนี้มันเหมือนมาทางสายมูเลยนะถ้าคุณได้ปลดล็อกตรงนี้เนี่ยคุณก็จะหลุดพ้นจากสิบดาบนี้เหมือนกันบางครั้งเนี่ยเราติดอะไรเนี่ยเราถามใครก็ไม่รู้ถ้าเราจะมองในเรื่องของผลงานมองงานมองความรักของเราเอ๊ะมันก็ดูเหมือนทุกอย่างมันก็ดีนะแต่บางทีมันอาจจะมีอะไรที่เรา เราไม่รู้ว่ามันติดอะไร เพราะว่าบางทีมันก็เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นเรื่องของการที่ว่าเราไปเราไปเอ่อเอ่อบนบานศาลกล่าวอะไรเราไปขออะไรจากท่านแล้วบางทีเราก็ลืมเพราะตรงนี้มันเป็นสิ่งที่บางทีเนี่ยเรามองไม่เห็นจริงนะเรื่องของสิบดาบตรงนี้เพราะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยที่จริงแล้วก็เป็นไพ่ดีทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นก็อันนี้มันก็จะเป็นพลังงานลี้ลับสักหน่อยหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวธนูถ้าคุณปลดล็อกตรงนี้ได้บอกได้เลยนะคะว่าโอ้โหคุณจะมีชื่อเสียงเงินทองคุณจะไหลมาเทมาการงานก็จะเข้ามาดีแล้วก็คุณจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้เขาเรียกว่าสี่ทิศสี่ด้านเลย เข้ามาทุกทิศทุกทางนะคะการเงินการทองเอาเป็นว่าเรามาที่ราชินีดาบอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะว่าโอเคตอนนี้นะคุณได้ฟังอะไรบางอย่างที่ปลดล็อกคุณแล้ว ปัญหาทุกอย่างนะคะในตอนนี้มันเหมือนเมื่อคุณได้มาฟังคลิปนะมันคือปัญหาเล็กนิดเดียวเองที่คุณจะที่คุณมองว่าบางทีคุณสงสัยว่าไอ้ปัญหาตรงนี้ของคุณที่มัน ที่มันมาอ่า มาเป็นอ่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณแบบไม่ประสบความสำเร็จแล้วคุณรู้สึกว่ามันเหลืออีกนิดนึงเนี่ยปัญหานิดนึงเนี่ยที่คุณกำลังคิดอยู่เนี่ยราชินีดาบที่คุณกำลังมองอยู่เนี่ยมันก็คือเรื่องนี้แหละก็คือเรื่องนี้แหละอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะถ้าคุณทำได้นะบอกได้เลยว่าจะปลดล็อกชีวิตของคุณเลย ขอขยายไพ่กับเพื่อนๆชาวธนูอีกห้าใบนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างถ้าเราก้าวข้ามตรงนี้ไปถ้าเรามีถ้าใครมีความเชื่อนะอ่าเราจะฟังต่อไหมถ้า เรามีความเชื่อว่าถ้าเราติดตรงนี้แล้วเราไปขอขมาแล้วเราไปขอพรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ อยู่ในสถานการณ์ของคุณแหละนะคะ ไปดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณต่อนะคะ Seven of คุณติดจริงๆนะบางคนติดจริงๆนะติดสินบน เนี่ยเจ็ดดาบขึ้นมา ขอแล้วได้แล้วเนี่ยไม่ไปไหว้ท่านไม่ไปเอ่อไม่ไปแบบ ไม่รู้สิไม่ไป เอ่อ ถ้าบนเอาไว้ก็ไม่ไปแก้บนแบบเนี้ยไม่ไป เนาะมันก็ติดจริงๆเจ็ดดาบติดนะ แล้วก็ Chariot สองดาบ ไพ่ King of Wands ไพ่ The Hangman อืม Chariot นี่คือการเดินทางนะ ขอให้เพื่อนๆชาวธนูเนี่ย เดินทางไปยังสถานที่ที่คุณได้ ติดเอาไว้ บนบานศาลกล่าวอะไรไว้เนี่ยคุณไปนะคุณเดินทางได้เลยสองสัปดาห์นี้สองสัปดาห์นี้นะถ้าคุณมีโอกาสเดินทางคุณไปนะคะ เอ่อสิ่งที่คุณขอไว้สิ่งที่คุณสื่อสารกับท่านไว้เชื่อว่าบางคนเนี่ยได้แล้ว บางคนได้แล้วได้อย่างที่คุณปรารถนาเลยแต่บางทีเนี่ยคุณลืมโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณนะ ใครไปขอเรื่องงานไว้นะคุณประสบความสำเร็จในเรื่องของงานแล้วล่ะแต่คุณลืมที่จะไปไหว้ลืมที่จะไปออขอแบบเขาเรียกว่าขอบคุณอ่าขอบคุณใครที่ไม่ได้บนบานก็อาจจะต้องกลับไปขอบคุณนะคะขอบคุณที่ท่านเมตตาให้ได้งานหรืองานเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีงานประสบความสำเร็จ เพราะเพราะฉะนั้นตอนนี้อะไรที่คุณติดขัดอยู่ในตอนนี้มันเป็นเรื่องของแฮงแมนเป็นเรื่องที่ท่านเนี่ยบางครั้งก็อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะคะไม่รู้อ่านไปอ่านมามาทางสายมูได้ยังไง ความรู้สึกมันคือเรื่องนี้จริงๆท่านก็อาจจะกำลังลงโทษคุณอยู่นิดนึงแหละนะในตรงนี้นะคะแต่นี่ก็คือการสื่อสาร จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านก็ได้นะคะโอเคค่ะ อย่าลืมนะคะว่าอย่าลืมนะคะว่าถ้าอาจจะไปแก้ไขตรงนี้แล้วคุณอาจจะได้อะไรที่เป็นสิบแล้วก็สิบก็ได้นะคะเช่นสิบเหรียญสิบไม้งานเยอะเงินเยอะเลขสิบเติมเต็มสิบถ้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดูเหมือนกับว่าต้องปลดล็อกอะไรบางอย่างแล้ว อ่าโชคชะตาของคุณนะคะสิ่งที่คุณร้องขอนั้นมันจะได้เต็มสิบเอาเป็นว่าในสิ่งที่คุณพิจารณาอยู่เนี่ย คลิปนี้มาปลดล็อกให้กับเพื่อนๆชาวธนูแล้วเนาะอ่ะทีนี้ไปดูกันนะคะว่าไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวธนูบ้าง อ่าทุกๆอย่างในชีวิตของคุณสถานการณ์ในชีวิตของคุณเนี่ยที่คุณกำลังเล็งอยู่เนี่ยว่าคุณติดอะไรเนี่ยคุณจะได้เห็นแสงสว่างแล้วทุกอย่างในชีวิตคุณจะราบรื่นขึ้นนะคะ อ่า คุณได้ไพ่ อ่า in the near in the near future อนาคตอันใกล้นี้ ทุกอย่างจะนะคะมันจะ improve มันจะสมบูรณ์แบบมันจะ มันจะเรียบร้อยนะคะมันจะเรียบร้อยใครที่ติดอะไรอยู่นิดเดียวเองนิดเดียวเองนะคะบางคนก็ติดเยอะนะเอาจริงมันมีสิบดาบขึ้นมาเนี่ยบางคนก็ติดเยอะใครรู้สึกติดเยอะเพราะว่ามันบางทีเนี่ยเลขหกกับเลขเลขสี่เนี่ยมันรวมกันแล้วเนี่ยมาได้สิบบางคนก็ติดเยอะจริงๆแต่บางคนก็บางคนก็ติดน้อยอ่ะแล้วแต่ว่าใครติดอะไรเยอะใครติดอะไรน้อยคุณจะรู้สึกได้เองว่าบางทีเนี่ยมันมีอะไรติดอยู่มันมันมันคลาดเคลื่อนมันนู่นมันนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะในชีวิตเนาะ แต่ถ้าคุณทำนะคะถ้าคุณเชื่อนะคุณติดอะไรแล้วถ้าคุณนึกได้คุณไปแก้นะ บอกได้เลยว่า ในอนาคตอันใกล้นี้คุณจะได้ สถานการณ์มันจะผ่านไปได้อย่างดีค่ะ ราบรื่นในแบบที่คุณเองก็ ในแบบที่คุณเองก็อาจจะรู้สึกประหลาดใจก็ได้ ใครที่ไปแก้ปัญหาตรงนี้แล้วใครที่ไปทำอะไรตรงนี้แล้วนะคะทุกอย่างมันก็จะได้รับการแก้ไขทุกอย่างมันก็จะ อ่าชีวิตของคุณก็จะเจอแสงสว่างเจออะไรที่ดี สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น มันก็เหมือนกับว่าได้ปลดล็อกชีวิตของคุณถ้าใครรู้สึกติดโอเคไหมคะเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าตัวของเพื่อนชาวธนูนั้นกำลังมองอ่ากำลังสงสัยอะไรบางอย่างในชีวิตว่าอะไรคืออุปสรรคในชีวิตของคุณ มันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่เรามองเห็น มันอาจจะเป็นเรื่องอะไรที่คุณเองก็มองไม่เห็น แล้วบางทีเราก็อาจจะหลงลืมไปในเรื่องของการบนบานศาลกล่าวนะ โอเคนะคะ เพื่อนๆชาวธนู สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้นะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปค่ะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ